สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่างอุ้ยครับ วินซิ่งสลิงทองคำ มื้อนี้ฮอดเมืองมหาชนะชัยครับพี่น้อง จังหวัดยโสธรครับผม มาลากรถครับพี่น้อง คือเก่าครับผม ตามคำขอครับผม ลากรถขยะครับผม ติดโลมครับ แมคโครมาดึงแล้วบ่ขึ้นครับพี่น้อง โทรหาช่างอุ้ย ก็เลยมาเบิ่งให้เพิ่นครับ นี่ครับ ลากมาแล้วครับ ลากมาแล้วประมาณ 10 เมตร นี่ครับ ถือว่าหนักพอสมควรครับพี่น้อง เพราะว่าบริเวณรอบๆครับ น้ำท่วมครับ เฮ็ดให้ดินน่วมครับพี่น้อง เพราะว่ารถคันนี้รถก็รถหนัก ติดได้สองมื้อแล้วครับพี่น้อง เอาขึ้นบ่ได้ครับผม โทรหาช่างอุ้ยมื้อเช้านี่ มาได้บ่น้อเพิ่นว่า ได้ครับ ก็เลยว่า นี่แหละครับบรรยากาศครับพี่น้อง มิดเลยครับ ข้างหนึ่งครับ นี่ครับ ข้างหน้าครับผม แมคโครมันย่ำแล้วครับ โลมเละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้อง ส่วนตัวนี้คือด้านหน้าของรถที่เฮาสิมาลากครับผม จะได้ป๋าเส เป็นจะได้ครับ
ใส่เข้ามาก็เอาขึ้นทันตัว
เนาะ โอ้ ซอยพี่ซอยน้องคือเก่าครับ
ครับ ครับ ความน้ำความโค้งมาป้านนี่ตก
นี่ครับ บรรยากาศครับ โดยย่อๆ เบื้องต้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งช่วงเฮาปฏิบัติหน้าที่ครับผม ช่างอุ้ยไปเอารถเข้ามาก่อนครับ สวัสดีครับ